นะครับเราจะมาประกอบรถแข่งฟอร์มูลาวันถ้าพร้อมกันแล้ว ไปรับชมกันดูเลย ก่อนอื่นเราต้องแกะก่อนนะครับ เทออกมา มีสายยางเชือกอะไรแล้วตอนนี้ โอ้โหหลายอย่างมากโอ้โหหลายสิ่งหลายอย่างหลายอย่างหลายสิ่ง โอ้โห โอ้โห ดูดู ไม่เกรงใจเด็กๆที่ซื้อมาเลยโอ้โหชิ้นส่วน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 ผมก็ทำการแยกชิ้นส่วนแล้ว มีมอเตอร์ มี ล้อแล้วก็มีพวงกุญแจแล้วก็มีแผ่นโซลาร์เซลล์แล้วก็มีไม้เอาไว้ เอาไว้ต่อกับเป็นเครื่องรถฟอร์มูล่าวันอันนี้เอาไว้ขัดตอนมีเสี้ยนอะไร ส่วนมีเพื่อนมาออกกล้องวันนี้ก็คือ Poppy Playtime น้องๆอาจจะรู้จักถ้าพร้อมแบบนี้เราก็จะมาประกอบโมเดลกัน หัก หัก ได้มาแล้วครับแล้วตอนนี้ผ่านบ้านผมฝนตกเรียบร้อย กับประเด็นเดิมดีกว่า นี่ นี่แกะแล้ว อืม ยังยาก แล้ว ตรง ก่อนอื่นต้องดูคู่มือก่อน อ๋อรู้แล้ว ต้องคือ อืม ชึบ ประกอบโมเดลอีกอัน ชึบ ยังไม่หยุดจังเลย อีเอียเอะ ขอเวลาผมขัดไม้แป๊บหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการ เอาอีกชิ้นมา ฉันเอานิ้วมือไปแย่มานม แล้วก็ ติดเข้าไปแบบนี้เลยอืม นี่ครับเอาส่วนไม้ที่เราประกอบกันเมื่อกี้ มาใส่ กันแล้ว ชุด ดูเริ่มเป็นรูปเป็นร่างเหมือนรถฟอร์มูล่าวันหรือยัง อ่า ใครอยากเล่นไปสั่งได้ที่ Lazada นะครับ อันนี้ถึงฉากเก้าอี้แล้วนะครับ เสียบเข้าไปเลย เสียบเข้าไปเลย นี่นั่งแบบนี้ แล้วรถก็ ขึ้นฟ้าก็ตกมาแล้วก็ตายเนี่ยก็ขึ้นต่อเลย เดี๋ยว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 มัน มัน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  อยู่ อืมไม่ใช่ อีเวลดูวิดีวิดี ก่อนอื่นเราก็เสียบ เข้าไป น้องๆรู้ไหมครับว่านี่คือส่วนอะไร น้องๆคงไม่รู้ มันคือส่วนนี้ต่างหาก พวงอะไร ประกอบกันต่อเลย ก่อนอื่นเราต้องเอาแผ่นนี้ แล้วก็ใส่เข้าไปเลย อยากประกอบกับ มิสเตอร์แคป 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 มิสเตอร์แคปแคป มิสเตอร์แคปแคปแคป แคปแคปแคป ต่อเลยนะครับ อันนี้สิบ สิบ สิบศูนย์ ต้องพับรถ ขึ้นมา นั่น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  นั่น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  นั่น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  มาเอามอเตอร์ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ น้องๆคนไหนที่ซื้อมาเล่นก็ อาจจะยากนิดนึง แต่เพื่อเป็นความ ส่วนฉากนี้เพื่อเป็นความปลอดภัยนะครับ ก็อย่าแนะนำให้พ่อ หรือแม่ไปทำให้นะครับให้ให้ ให้พ่อแม่ไปทำให้นะครับถ้าบ้านไหนมี แล้วก็ตัวเล็กๆอยู่ก็ให้ทำได้นะครับต่อเลยนะครับ ชีวิตฉันมันช่างยากตายแล้วแผนโซลาร์เซลล์ ประกอบล้อรถกันนะครับก่อนอื่นต้องยกขึ้นมามันช่างหนักเหลือเกิน แล้วก็ติดเข้าไป แล้วก็ติดเข้าไปอ่ะ ติดเข้าไป ติดเข้าไป น่าเหลือเชื่อ แล้วก็ น่าเหลือเชื่อ แล้วก็ติดล้อเข้าไปนะครับ ติดล้อ ติดล้อ เข้าไปเฮ้ย สองข้าง ประกอบกันต่อที่ครับ ยกขึ้นมาด้วยความหนักหนึ่งร้อยเอว นี่ นี่ เด็กชายจิตวิรัต เด็กหญิงสมพร เด็กโกยเดธมัส ได้นะครับ ยากมาก ไม่ไหว มาอันต่อผลงานที่เราประกอบเสร็จนะครับ
คือ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ถึงหนึ่งร้อย sub หนึ่งร้อย
หนึ่งล้าน
หนึ่งล้าน sub
แล้วมึง
แป๊บนึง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  เย็นเย็นเย็นขี้